เรื่องราวของเคียวจิกุ๊กชาวญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารแถบมาเก๊าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้ไปเป็นชู้กับเซโกะภรรยาของเจ้าของร้านอาหารที่เขานั้นทำงานอยู่หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ดื่มด่ำกับรสชาติอาหารในมื้อค่ำจู่ๆเธอก็สิ้นใจเสียชีวิตเรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนักฆ่ากลับกลายเป็นเหยื่อของการฆาตกรรมในครั้งนี้ซะเอง
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker Speaker.
วันนี้ ผมจะมาสปอยหนังอาร์ตที่มีชื่อเรื่องว่าคำพิพากษาของมหาสมุทรซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมีนักแสดงหลายๆชาติที่ร่วมเล่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไทยอย่างทูนหิรัญทรัพย์และนักแสดงจากญี่ปุ่นและฮ่องกงเนื้อหาที่ผมจะหยิบยกมาสปอยนี้นะครับผมเป็นเนื้อหาสำคัญจากทางภาพยนตร์ที่ผมจะหยิบยกมาสปอยให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะอาร์ตมากๆมันมีหลายฉากที่เราต้องวิเคราะห์ไปเองถ้าผิดพลาดประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับคำพิพากษาของมหาสมุทรเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าเคียวจิขณะนั้นเคียวจิเขาได้เอาปืนจ่อไปที่ใครบางคนและเขาก็ถามกับชายคนนั้นไปว่าคุณจะขอเธอแต่งงานหรอและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่เคียวจิเขานัดเจอกับเซโกะชู้รักของเขาที่เป็นภรรยาของเจ้าของร้านอาหารที่เขานั้นทำงานอยู่เซโกะเธอมาหาเคียวจิด้วยความพิศวาสหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นทำการสปาเดเฮกันอย่างเมามันเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ก็มานั่งทานอาหารด้วยกันและเซโกะเธอก็อยากจะเบิ้ลเธอจึงเข้าไปหาเคียวจิอีกครั้งหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่เคียวจิเขาเอาพวกจานชามและแก้วไวน์มาล้างซึ่งณตอนนี้เซโกะเธอได้เสียชีวิตไปแล้วเคียวจิเขาจึงได้จัดการกับร่างของเซโกะหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาเช้าวันต่อมาเคียวจินั้นเขากำลังนอนหลับอยู่ที่โซฟาป้าของเขาที่มีชื่อว่ามาเรียก็เอาผ้าห่มมาห่มให้กับเคียวจิและเมื่อเคียวจินั้นไปทำงานที่ร้านอาหารวันนี้เจ้านายของเคียวจิกลับบอกว่าวันนี้ร้านปิดให้เคียวจินั้นเก็บของแล้วก็กลับไปพักผ่อนได้เมื่อเคียวจินั้นกลับมาที่บ้านป้ามาเรียก็ถามกับเคียวจิไปว่าเมื่อคืนนั้นเคียวจิทำอะไรทำไมห้องถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าขนาดนั้นแต่เคียวจินั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรป้ามาเรียจึงบอกว่าให้ไปจัดการให้เรียบร้อยวันต่อมาเคียวจิเขาได้เตรียมที่จะเดินทางไปที่เมืองไทยเหมือนว่าเขาต้องการจะหนีความผิดจากสิ่งที่เขาได้ทำลงไปซึ่งขณะที่เคียวจิกำลังจะขึ้นเรือหนีก็มีชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อลายผมขอเรียกชายคนนี้ว่าหนุ่มเสื้อลายกันแล้วกันนะครับซึ่งชายคนนี้กำลังตามสะกดรอยตามเคียวจิอยู่เรื่องราวตัดมาในตอนที่เคียวจิเขาขึ้นมาบนเรือและเขาต้องมาเข้าห้องพักของเขาบนเรือแห่งนี้แต่เมื่อเขานั้นเข้ามาในห้องพักของเขาก็พบว่าห้องมันเก่ามากๆเตียงก็แทบจะนอนไม่ได้ส่วนห้องน้ำฝักบัวก็ชอบรั่วเคียวจิเขาจึงออกไปจากห้องแล้วก็สำรวจไปรอบๆเรือแล้วก็ออกไปยืนเล่นที่ท้ายเรือขณะนั้นเองมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าน้อยเธอได้มาถามเคียวจิว่า เคียวจิมายืนอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเคียวจินั้นเป็นคนไม่กลัวตาย เคียวจิจึงถามกับเธอไปว่า และน้อยขึ้นมาทำอะไรบนนี้ น้อยจึงบอกว่าเธอมาเดินเล่น หลังจากนั้นเคียวจิเขาก็เมาเรือ และเขาก็ไปอาเจียน เมื่อเขานั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับมานั่งเล่นตรงท้ายเรือใหม่ เขาก็ได้เจอเด็กทารกคนหนึ่งที่ถูกวางทิ้งไว้ ซึ่งนั่นเป็นลูกของน้อยนั่นเอง เคียวจิจึงบอกกับน้อยไปว่า คุณไม่ควรปล่อยลูกของคุณให้อยู่ตรงนี้คนเดียวนะ แต่น้อยก็บอกว่า ก็เธอให้เคียวจิเป็นคนช่วยเลี้ยงยังไงล่ะ และเธอก็ฝากลูกไว้กับเคียวจิอีกครั้ง พอเธอจะลงไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ เรื่องราวตัดมาในตอนที่เคียวจิเขากลับเข้ามาในห้องของเขา แต่เขาจะออกไปอีกทีนึงก็ออกไปไม่ได้ เพราะประตูมันล็อกอยู่ เคียวจิจึงโทรไปที่ reception และบอกให้มาช่วยเปิดประตูให้กับเขาหน่อย แต่ด้วยความที่เคียวจินั้นพูดภาษาญี่ปุ่น คนที่ฟังอยู่เขาฟังไม่รู้เรื่อง เขาจึงคิดว่าเคียวจิเข้าห้องไม่ได้ แต่หลังจากนั้นก็มีช่างมาเปิดประตูให้กับเคียวจิ ซึ่งก็มีลุงห้องข้างๆมายืนดูช่างกำลังงัดห้องอยู่ด้วย หลังจากนั้นลุงคนนี้เขาก็กลับเข้าไปในห้องของเขา และภรรยาของลุงก็เหมือนจะสอดรู้สอดเห็นอะไรบางอย่าง เคียวจิจึงบอกกับช่างไปว่า เขารู้สึกว่าประตูมันไม่ได้พังนะ แต่เหมือนมีใครบางคนมาล็อกห้องของเขา ไม่ให้เขาออกไปข้างนอก แต่ช่างก็บอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะ ใครจะทำแบบนั้น และขณะที่เคียวจิกำลังจะเดินไปที่ท้ายเรือ เขาก็ได้เจอกับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มาทักทายเคียวจิและบอกว่าโหไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย และเขาก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับเคียวจิตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แต่เคียวจินั้นกลับจำไม่ได้ว่าชายคนนี้เป็นใคร ชายคนนี้พยายามทำตัวสนิทสนมกับเคียวจิ ส่วนเคียวจินั้นโมโห แล้วก็บอกว่าผมบอกแล้วไงว่าผมไม่รู้จักคุณ จนชายคนนี้นั้นเดินจากไป เคียวจิเขาจึงเดินเข้ามาในบาร์แล้วก็มาหาเครื่องดื่ม ซึ่งบาร์เทนเดอร์ก็ถามกับเคียวจิไปว่าเคียวจินั้นจะดื่มอะไร เคียวจิจึงบอกว่าเขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์ งั้นขอเพียงแค่นมแก้วเดียวก็พอ หลังจากนั้นเขาก็ชวนกับบาร์เทนเดอร์คนนี้คุย ซึ่งบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเขานั้นอยู่ที่นี่มานานแล้ว เพราะเขารู้สึกว่ามหาสมุทรแห่งนี้ไม่สามารถตัดสินหรือพิพากษาชีวิตของเขาได้ และเคียวจิก็ไปเล่นกับลูกของน้อยก่อนที่จะต้องจากกัน หลังจากนั้นเคียวจิเมื่อถึงฝั่งก็มีรถคันหนึ่งมารับเขา ซึ่งขณะนั้นเองชายเสื้อลายก็ยังคงติดตามตัวของเคียวจิอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นคนขับรถก็มาส่งเคียวจิที่โรงแรม แล้วก็บอกกับเคียวจิไปว่า ถ้าเกิดว่าเคียวจิอยากจะไปนั่งรถเล่น เขาก็ฝากนามบัตรเอาไว้ และให้โทรตามเขาได้ เมื่อเคียวจิขึ้นมาในห้องพักที่โรงแรม เขาก็พบว่าห้องนี้มันเก่ามากๆ และเขาก็เดินออกไปข้างนอกที่บ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นมันเป็นสถานที่แลกเงินเถื่อน ซึ่งเคียวจิเขามาแลกเงินที่นี่ เพราะว่าที่นี่นั้นไม่มีค่านายหน้าที่ต้องเสียเพิ่ม แต่เมื่อเคียวจินั้นกลับมาที่ห้องของเขา หลังจากที่ไปซื้อข้าวของมามากมาย เขากลับถูกโจรมาทำร้าย แล้วก็ขโมยข้าวของของเขาไป รวมถึงเงินที่เขาเพิ่งแลกมาด้วย เคียวจิจึงตะโกนบอกกับพนักงานที่ด้านล่าง ว่าเขานั้นถูกปล้น และเตียงของเขาก็พัง แต่พนักงานนั้นก็ไม่สนใจ เพียงแต่ตอบว่าเดี๋ยวจะให้ช่างมาซ่อมเตียงให้ เคียวจิจึงโทรไปหาเจ้านายของเขา และบอกว่าณตอนนี้เงินของเขาได้ถูกปล้นไปหมดเลย เจ้านายจึงบอกไปว่าทีหลังอย่าโทรมาที่บ้านของเขา ให้โทรไปที่ร้าน แล้วเรื่องเงิน เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ เมื่อเจ้านายของเคียวจิมาทำงาน เขาจึงโทรกลับไปบอกเคียวจิว่า ตอนนี้เขาได้ติดต่อคนที่เมืองไทยไว้ให้แล้ว เดี๋ยวให้เคียวจิไปพบตามสถานที่นัดพบ เมื่อเคียวจิเขาได้เดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ก็ได้เจอกับชายเสื้อลายที่ติดตามเคียวจิมาตลอด ซึ่งชายเสื้อลายก็บอกว่าเป็นคนของเจ้านายเคียวจิซึ่งถูกส่งให้มาช่วยเคียวจิ ซึ่งชายคนนี้ก็ไม่ใช่คนไทย เคียวจิจึงบอกไปว่าเจ้านายบอกว่าชายเสื้อลายจะมาช่วยเขาเรื่องเงิน ชายเสื้อลายจึงบอกไปว่าแน่นอน แต่ว่าเขาขอร้องเพลงสักเพลงก่อน หลังจากนั้นชายเสื้อลายคนนี้เขาจึงยื่นซองเงินให้กับเคียวจิ และบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ติดต่อเขาได้เลย เคียวจิจึงขอตัวกลับโรงแรม แต่เขารู้สึกว่ามีคนสะกดรอยตามเขาอยู่ เคียวจิเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์แต่ลิฟต์นั้นมันถูกกดขึ้นไปชั้นดาดฟ้า เมื่อเคียวจิออกมาตรงดาดฟ้า เขากลับไม่เจอทางหนี แต่เมื่อคนที่สะกดรอยตามเคียวจิขึ้นมาบนดาดฟ้า พวกเขากลับไม่เจอเคียวจิ พอณปัจจุบันเคียวจิเขาได้ปีนนั่งร้านลงไปด้านล่าง และพลัดตกลงไปบนรถที่ขนทราย จนทำให้เขานั้นรอดมาได้ เรื่องราวย้อนไปในตอนที่เคียวจิเขามากอดอำลาน้อย ซึ่งณขณะนั้นชายเสื้อลายเขาก็ได้มาแอบดูเคียวจิที่กอดกับน้อยอยู่ และเรื่องราวก็ตามมาณปัจจุบันเคียวจิที่หนีรอดมาได้ เขาจึงมาหาน้อยที่โรงแรม ซึ่งขณะนั้นน้อยเธอไปอยู่ที่ล็อบบี้ เธอจึงให้เคียวจิเข้ามาในห้องก่อน และเคียวจิก็ได้เห็นรูปของน้อยที่ถ่ายคู่กับเจ้านายของเขา ที่แท้จริงแล้วน้อยเป็นเด็กของเจ้านายนั่นเอง และก็มีลูกด้วยกัน หลังจากนั้นก็มีคนมาเคาะประตูห้อง ซึ่งนั่นก็คือชายเสื้อลายนั่นเอง และเคียวจิก็ถูกจับตัวไป ชายเสื้อลายจึงบอกไปว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้กับเคียวจิเลย แต่มันเป็นหน้าที่ของเขา และเขาก็พาเคียวจิมาที่ท่าเรือ เคียวจิจึงพยายามวิ่งหนี แต่ก็หนีไม่พ้นกระสุนปืน จนเขานั้นตกลงไปในน้ำ แต่เคียวจินั้นก็รอดมาได้ เหตุการณ์ที่เขาโดนยิงในครั้งนั้นทำให้เขานั้นต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดิน เคียวจิได้เดินทางกลับมาที่ฮ่องกงเพื่อมาหาป้ามาเรีย และเขาก็บอกไปว่า ต่อไปนี้เขาจะใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการ เป็นชีวิตหลังความตาย ป้ามาเรียจึงบอกไปว่า เธอรู้อยู่แล้วว่ายังไงเคียวจิก็ต้องรอด เธอจึงถามกับเคียวจิไปว่า และต่อจากนี้เคียวจิจะทำอะไร เรื่องราวตัดไปที่น้อย ขณะที่เธอมาที่สวนสาธารณะ เจ้านายของเคียวจิก็โทรมาหาน้อย และบอกว่าให้น้อยมาหาเขาที่คอนโด เขาจะทำอาหารไทยให้กินในวันนี้ เรื่องราวตัดกลับไปที่เคียวจิ เขาได้ออกไปซื้อปืนเถื่อน เพื่อจะมาจัดการกับเจ้านายของเขาที่สั่งฆ่าเขา หลังจากนั้นเคียวจิก็มาโผล่ที่ห้องของเจ้านาย ซึ่งก็ทำให้เจ้านายของเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอเคียวจิที่รอดชีวิตมาได้ เขาได้เอาปืนมาขู่เจ้านาย แต่เจ้านายก็ดูเหมือนว่าจะไม่กลัวอะไรเลย และบอกกับเคียวจิไปว่าช่วยทำอาหารให้เขาหน่อย เพราะว่าเขาเตรียมจะดินเนอร์กับน้อยในคืนนี้ ซึ่งเคียวจิก็ยินยอม ขณะที่เคียวจิกำลังทำอาหารไปด้วย เขาก็ต่อว่าเจ้านายของเขา ว่าเจ้านายทำให้เขานั้นเป็นฆาตกร สั่งให้เขานั้นฆ่าคน และยังสั่งฆ่าเขาอีกด้วย เจ้านายจึงบอกไปว่าก็เคียวจินั่นแหละเป็นคนผิดก่อน พอเคียวจิไปยุ่งกับเซโกะภรรยาของเขาเอง เคียวจิก็ต้องเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมด เหตุผลที่เจ้านายให้เคียวจินั้นจัดการกับเซโกะเป็นเพราะว่าเจ้านายนั้นอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับน้อยและลูกนั่นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าเซโกะนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่รักดี ซึ่งหลังจากที่เคียวจินั้นทำอาหารให้กับเจ้านายเสร็จ เจ้านายได้หยิบแหวนขึ้นมา แล้วก็บอกว่าวันนี้เขาจะขอน้อยแต่งงาน เจ้านายนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมเคียวจิแล้วบอกว่าเรื่องของเราให้มันแล้วไปแล้วก็ได้ ต่างคนต่างอยู่ ถือว่าจบกันไป ขณะนั้นน้อยก็ได้อุ้มลูกเข้ามาในห้อง เธอจึงเห็นว่าเคียวจิเอาปืนจ่อเจ้านายอยู่ เธอก็งงว่าทำอะไรกัน ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เคียวจิเขาเห็นแก่ลูกของน้อย เขาจึงวางปืนลงแล้วบอกว่าเขาเพียงแค่ล้อเล่นเท่านั้น น้อยจึงบอกว่ามันไม่ตลกนะแบบนี้ หลังจากนั้นเคียวจิเขาจึงขอตัวกลับ ซึ่งเคียวจินั้นก็ได้นั่งรถไฟออกมา และได้เจอกับชายเสื้อลายที่ถูกเจ้านายนั้นสั่งมาให้จัดการกับเคียวจิ ชายเสื้อลายได้บอกกับเคียวจิไปว่าเขาก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย วันนี้เขาเหนื่อยมากๆแล้ว และเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายใครด้วย แต่มันก็เป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำ ทั้งสองคนคุยกันไป แล้วก็ขำกันไป ราวกับว่าสนิทกันแล้ว หลังจากนั้นชายเสื้อลายก็ได้พาเคียวจิขึ้นมาบนรถ และพาเคียวจิมาที่ท่าเรือเหมือนเดิม ชายเสื้อลายจึงเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่เคียวจิถูกส่งไปที่เมืองไทย น้อยและลูกก็ถูกส่งไปเหมือนกัน รอให้เรื่องเงียบ แล้วค่อยเรียกตัวกลับ แต่ก็ไม่คิดว่าเคียวจิจะไปสนิทสนมกับน้อย จึงทำให้เคียวจินั้นต้องเดือดร้อนแบบนี้ แต่เคียวจินั้นก็บอกว่างั้นก็ให้ชายเสื้อลายทำตามหน้าที่ของเขาเถอะ ก่อนที่เคียวจินั้นจะตาย เขาจึงบอกกับชายเสื้อลายไปว่างั้นช่วยฝากส่งโปสการ์ดนี้ให้กับเขาหน่อย ซึ่งชายเสื้อลายก็ตอบตกลง หลังจากนั้นเขาก็ลั่นไกและเรื่องราวคำพิพากษาของมหาสมุทรก็ได้จบลง อย่างที่ผมได้บอกนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอาร์ต หลายจุดเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เองนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะสรุปแบบสั้นๆ แบบที่ผมเข้าใจเนี่ยให้กับทุกคนได้รับฟังนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาในตอนที่เคียวจิเขาได้ล่อผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซโกะเนี่ยเข้ามาทานอาหาร แต่หลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตเพราะเธอนั้นถูกเคียวจินั้นวางยานะครับ และเคียวจินะครับก็ได้จัดการกับร่างของเธอ ซึ่งหลังจากนั้นเคียวจิก็ได้ถูกส่งมาที่เมืองไทย โดยที่เจ้านายของเขาเป็นคนสั่งให้เคียวจินั้นทำแบบนี้ เขานั้นต้องการจะจัดการกับเมียของเขา เพราะเขาอยากไปใช้ชีวิตอยู่กับคนรักอีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้อยที่กำลังมีลูกด้วยกัน แต่น้อยก็ถูกส่งมาที่เมืองไทยเหมือนกับเคียวจิทำให้ทั้งสองคนนี้สนิทสนมกัน เมื่อชายเสื้อลายเนี่ยรายงานเรื่องนี้ให้กับเจ้านายของเขาได้รู้ทำให้เคียวจิถูกสั่งเก็บเหมือนกันนะครับผม แต่เคียวจินั้นก็รอดมาได้ สุดท้ายเขาจะกลับมาเอาคืน แต่เขาก็เห็นแก่น้อยและลูก ทำให้เคียวจินั้นยอมวางมือแล้วก็ไม่ทำนะครับ แต่สุดท้ายก็ถูกเจ้านายสั่งชายเสื้อลายให้มาเก็บเขาอยู่ดีนะครับ ซึ่งครั้งนี้เคียวจิเขาก็อาจจะรอดไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยตัดจบไปก่อน แต่ก็ไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ หนังเนี่ยมันให้เราวิเคราะห์ไปเอง แล้วพวกคุณเลยครับ คิดว่าเคียวจิจะรอดไปได้ไหม ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ